อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากพามารับประทานอาหารอีสานแซ่บแซบนัวนัวที่แซ่บคัก เมนูนี้ต้องชิมตำหลวงพระบาง ฝานมะละกอเป็นเส้นใหญ่บาง และใส่กะปิจากคลองโคนนัวมากๆ แซ่บคักทะเลเดือด ปูม้าจากระนอง หอยนางรม กุ้ง แซลมอน แกงเห็ดเผาะไข่มดแดง นัวด้วยน้ำปลาร้าและน้ำใบย่านาง หมูปลาร้าใช้สันคอหมูหมักกับปลาร้าข้ามคืน ทานกับแจ่วบอง หรือน้ำจิ้มแจ่วตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ อยากจะพามาที่ร้านอาหารแซ่บคัก ร้านนี้อยู่ภายในโครงการชื่อว่าเดอะฮับพหลโยธิน 16 และ 14 มาคุยกับเจ้าของร้านกัน คุณศิรนันท์ห่อหุ้ม แป้งจ๋าสวัสดีนะจ๊ะแป้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แป้งจ๋าแซ่บคักเมนูเป็นอย่างไรจ๊ะ
เราตั้งใจทำแซ่บคักนะคะ ให้เป็นอาหารอีสานพื้นถิ่นหอมกลิ่นปลาแดก วัตถุดิบพรีเมียมที่มาจากท้องถิ่นต่างๆ ทั่วประเทศเลยค่ะ เรามีสูตรเฉพาะที่ทุกคนมาแล้วจะแซ่บคักสมชื่อไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ต้องไปจานแรกอะไรจ๊ะแป้ง
ตำหลวงพระบางค่ะ เราฝานมะละกอให้เป็นเส้นใหญ่ ๆ แล้วก็จุดเด่นของตำหลวงพระบางอีกอย่างหนึ่งคือกะปิค่ะ เลือกใช้กะปิจากคลองโคนค่ะ
ทานแล้วได้อรรถรสมากไปต่อแซ่บคักฮะและเดือดจ้ะ
น้ำปลาร้ามาจากนครพนมนะคะ มาปรุงเป็นสูตรของที่ร้านจนได้น้ำปลาร้าสีน้ำตาลทอง ซึ่งอาหารทะเลนะคะ ก็จะมีทั้งปูม้าจากระนองนะคะ กุ้งสดตัวใหญ่ แซลมอนเกรดซาชิมินะคะ ปลาหมึก แล้วก็หอยนางรมตัวโต รวมถึงหมูยอจากขอนแก่น แล้วก็มีไข่แดงด้วยค่ะ
แกงเห็ดเผาะไข่มดแดงสิจ๊ะ
ตัวเห็ดเผาะกับไข่มดแดงนะคะ จะมาจากยโสธรค่ะ แล้วก็จุดเด่นก็คือน้ำปลาร้านัวๆจากทางที่ร้าน แล้วก็น้ำใบยะนางค่ะ ด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ
ไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ
หมูปลาร้าค่ะ เป็นเมนูแนะนำมากๆของทางที่ร้านนะคะ เราเลือกหมูเป็นส่วนสันคอค่ะ ซึ่งจะมีความนุ่มมากนำมาหมักกับน้ำปลาร้านะคะ ข้ามคืนค่ะ แล้วก็ทานกับแจ่วบองที่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านค่ะ
มาถึงจานนี้
อ่องปูนาหรือปูอ่องนะคะ ตัวนี้นะคะมาจากขอนแก่นค่ะ เป็นสูตรที่ทางร้านนะคะนำไปปรับกับชาวบ้านที่ทำเมนูนี้นะคะ ใส่ไข่แดงเข้าไปผสมกับมันปูนาด้วยนะคะ แล้วก็ปรับรสชาติให้มีความนัว จิ้มกับข้าวเหนียว แล้วก็ทานตัดกับรสชาติอาหารอื่น ๆ ที่มีความแซ่บอะค่ะ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่แซ่บคักเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านแซ่บคัก ตั้งอยู่ระหว่างซอยพหลโยธิน 16 กับ 14 ภายในโครงการ The Hub ติดกับธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่แซ่บคัก มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS นะคะ รับส่วนลดค่าอาหาร 20%เลยค่ะ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ